สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาสอบแรงตาแรกกันนะครับวันหนึ่งขึ้น silver นี่ผมมาประเดิมเกมแรกด้วยแซกแล้วผมไปดูเลยว่าจะเป็นไงไป let's go มาแล้วก็ skill สองครับสบายๆไปมันจะมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ skill สองตัวนี้แล้วเล่นแซกชิวๆไป gank ง่ายครับเวลสาม gank ได้เลย gank สบายมาก ฟาร์มง่ายฟาร์มเร็วต้องแซกเลยครับผม gank ง่ายฟาร์มเร็วเป็นตัวสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับถ้ามีตังค์ก็ซื้อไว้เลยนะครับเอาไว้ไต่ rank สบายครับตัวนี้ ตามสบาย gank ง่าย ไม่ไม่หวานไม่ถึงไม่มีโอ้ทำอะไรไม่ นี่ไงอุ้ยอะไรกัน อ้าว เดี๋ยวทุกดอกอะไรอะอะไรอะ อุ้ยโอ้ สวยครับ มาดิมาดิทำอะไรอะทำอะไรน้องทำอะไรน้องทำอะไรทำอะไรทำอะไรเอ๊ะเป็นหมีจะตบตบผู้หญิงอะ โอ้คนดี คนดีมา โอ้คนดีโอ้คนดี เอาแล้วรักโดยอีกแล้วครับมาเล่นไปแก๊งแล้ว โอ้โหพิวครับเจ้าตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้ไปหกแล้วว่ะ ล็อกให้โดนเพื่อนรัก ล็อกโดนเท่ากับวิน ชิ แน่มันเห็นเฮ้ยนี่ไงอุ้ยอะไรกัน เพื่อนเอาหน่อยเอาดึงให้โดนแล้วเอา โอ้มันพิวอ่ะ
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก แจ๋วอยู่แล้ว
อืมสวยเพื่อน ผิวผิว มาครับดูดูดูจากตรงนี้ได้เลยครับดู ดูความสามารถมัน
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้
มึงก็ดิจิตอลเหรอเนี่ย
แจ๋วอยู่แล้ว
อืมผิวทุกตัวเลยวันนี้ แน่แน่ รู้มากรู้มากไม่ดีนะจ๊ะ เอาเพื่อนชิบหายแล้ว มาดิมาดิทำอะไรทำอะไรทำอะไรน้อง ทำอะไรน้องทำอะไรจ๊ะ ซึ่งจะออกลูกดาวได้เยอะที่สุดได้ดีมากเลยครับเพราะว่ามันจะ ช่วยให้เราโดดได้รัวๆแล้วเราจะแก๊งได้ไม่หยุดยั้งตอนนี้เราต้องดูเกมครับเราต้องเล่นเล่นช่วยเฮ้ยทีมันไม่มี Very good ทีมันไม่มีเวทแบบนี้สบายครับ หวานกรอบหวานกรอบเกาะท้อนโอเมนเราสบายครับเกมนี้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหผิวผิว โอ้ผิวเรียบร้อยหุ้ยขึ้นเลย โอ้เรียบร้อยหมด หุ้ย นี่ไงนี่ไงหมัดขี้ควาย นี่ปล่อยดิ อยู่เดี๋ยวนี้ อยู่เดี๋ยวนี้ อยู่นี่นะอยู่นี่ไอ้ลิงโง่ อ้าป้อม ตายซะลิงโง่ เอาอีกแล้วเว้ย ดุเว้ยดุตัวนี้โคตรดุโอ้โหดูเรียบร้อย ผิวจัดอะ มาเปล่าแน่ไม่รู้โอ้ยอะไรมา มาดิครับมาเมื่อไหร่วะ อะไรจ้าน้องชายเฮ้ยอะไรกัน จะรอดได้ไงวะ อะไรครับ จะพิ้วไปไหนวะตัวนี้มันหัวหมอจริงๆเลยเหี้ยตัวนี้มันไม่ธรรมดา เดี๋ยวสกอร์ติดลบก็เถอะ นี่ไงเอาแล้วเอาดิ เอาเพื่อนไม่เห็น ดูครับดูนี่ดูฝีมือ ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มเลยครับเฮ้ยคุ้มดิ นี่เพื่อนสวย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  ดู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 โอ้โห
Bye, have a great time.
Easy bro โอ้โหนี่นะเพื่อน เป็นดีครับรออะไร
สวัสดีครับ
มาดิมาดิเอาเอาเอาเหรอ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 จะเอาเหรอน้องจะเอาเหรอจะมาพิธีเปล่าน้องมาพิธีเปล่า เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับใครไม่เล่น มาดิจีนไม่กลับตายนะอุ้ยไม่เห็นอะไม่เห็นได้ไงวะเอ้าไม่กลับเฉย กลับมาดิครับเพื่อนรัก โอ้ตายปะไม่ตายมานี่ตายซะดีๆตุ้มโอ้โห โอ้ไม่กลับมาแล้ว ทำอะไรจ๊ะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ ไอ้ยี่ทำอะไรไม่ได้ ซึ่งน่าสงสารทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเหมือนจะแพ้ <laughs> ไม่เหมือนจะแพ้ อุ้ย โอเค ไม่จะเอาให้ได้เว้ยเอาดิมาดิมาดิมาดิทำไมมันไม่ติดสักทีเพื่อนที่นี่เหรอ มาดิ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 ผิดเล่นรุ่นเปล่าเล่นเฮฟวีเวทเปล่า เล่นเฮฟวีเวทเปล่าเราอ่ะ อย่าให้เจอนะ อีเวนต์เนี่ย มาดิมึงเล่นผิดรุ่นแล้วมึงเล่นเฮฟวีเวทแล้ว อุ้ยคุณเล่นเล่นโอ้โหยังไงมาเต็มเลย โอ้มาเต็มเลย อะไรอ่ะเว้ยตัวแตก เอ้ยเราจะตายเฮ้ยอย่าเฮ้ยจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด เฮ้ยเอารอดรอดนะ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  ไม่รอดอยู่ดีอ่ะ อันนี้เหมือนเรากำลังจะแพ้เลยดูไม่เหมือนจะชนะเลย เอ๊ มาทำไมจ๊ะที่รักโอ้ยอุ้ย มาทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะรุ่นเปล่าเราอ่ะอุ้ยเฮียมันหนีอ่ะเอ้า อ๋อไม่มี ไม่เห็นได้ไงเล่นเล่นกู ทำอะไรอะจ๊ะทำอะไรอะจ๊ะทำอะไรอะจ๊ะเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ไหวเลย โอ้โหโดนยกยกเราทำไมอะยกเราทำไมอะ หืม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 อยู่ไหนจ๊ะเพื่อนเพื่อนหิวกูเพื่อนเพื่อนหิวกูน้อยสวย ไปสวยออกกลางออกกลางเพื่อนป้อมกลางไม่ได้เลย มันซัดฟาร์มช้ามากครับตอนนี้หรือว่ามันโดนกดไม่รู้ผมงงหมดแล้วดู stack ยี่สิบนาทีสามร้อย เดินวาง เจ๊กเจ๊ก เอาดิ เข้าไปตีดิเพื่อนทำไมเดินเล่นเหนือไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำอะไรอะจ๊ะทำอะไรอะจ๊ะทำอะไรอะจ๊ะ ไปป้อมเลยเพื่อนอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจเออป้อม เอาเพื่อนนะ สวยสบายมากชิวๆไป นี่ไอ้ที่นี่มาไอ้ที่นี่มาไอ้ที่มันเอาไอ้ที่นั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินไปทางนะเฮ้ยเดินไปทางนะเฮ้ย เอาเรียบร้อยดีแบบนี้ เต็ม สบาย easy bro แต่แต่แต่ ทำไรเหรอจะ carry ไม่มาแล้ว carry ไปแล้ว carry หายไปแล้ว จุกู เอามังกรมา เอามังกรดิเพื่อนไปยืนทำไมเก๊กหล่อทางนี้ เออไปเลยรักทหาร ทหารเลยรักคนแบบนี้ต้องเรียบร้อย แต่ไม่ตายด้วยโหชิบหาย เอาไม่มีใครมาช่วยยิงเลยเหรอ เอาเอาอันนี้ก่อน เอาเนี่ยไม่สนละเอาเนี่ยไปบวกกันทำไม ไปบวกกันทำไมน่ะ ทำอะไรก็ทำเถอะโยนกันไปนั้นเอามังกรได้ก็จบแล้วจะบวกทำไม ไม่สนละเอามังกรสักอย่าง เล่นอะไรของเขา <laughs> โหนี่ นาซัตไม่แยกเลี้ยวแยกเฉยนะ นาซัตต้องแยกลูกเออนาซัตต้องแยก มาดิมาดิมาเอาดิเพื่อนไอเนี่ย เอาไปดิไปดิ นาซัตจะมาทำไมมันออกไม่ได้ ต้องแยก อ่ะกลับจอย เดี๋ยวเกมนี้ถือว่าเก่งครับ เล่นผิวแค่ว่า มันยังไงอะผมจะพูดว่าแก๊งดีก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> ไม่ใช่นั้นบอกนะมองไม่เห็นที่ไหนวะ โอ้เหี้ยอะไรผมเนี่ย โอ้อะไรวะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรครับ เอาต่อต่อเอาดิต่อ ทางนี้ดูนั่นน่ะ ผมไม่มีใครตามเลยครับพี่ อะไรของลากวะ เอาป้อมดิเพื่อน นี่มึงมานี่ดิมึงห้าวห้าวน้องห้าวไม่ได้ไปตัวนี้ ขึ้นมาทำไมไม่เนี่ยโอ้มันขึ้นทำไมไม่เนี่ยเฮ้ยได้ว่ะ อะไรตัวเดียวทำไมอ่ะ ไม่สนใจไหมเถอะโอ้โหนาซัดเล่นอะไรวะเนี่ย carry ผู้ไม่มี damage เอ้าอะไรน่ะ เอ้าทำอะไรกันเนี่ย ง่ายๆพี่ใหญ่ เหนื่อยเลย โอ้โหโดนไม่โดนใครเลย เอาหลังโดน เหี้ยนี่อะไรเนี่ย ยุ่งอะไรเฮ้ยยุ่งอะไรเฮ้ย ยุ่งอะไรตรงนั้นที่พี่น้อง ยุ่งอะไรน้องเอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะทำอะไรอ่ะโอ้โหนะทัดบุกคำพูด หัวหน้าปะ กลับใครไม่ได้เลยเว้ย เอาเป้าว่าอย่าไปสนใจ ป้อมดิเฮ้ย นาซัดมันทำอะไรของมันวะน่ะงงว่ะ เข้าไปสับป้อมวะ เอ้า เห็นไหมเนี่ยนาซัดทำอะไรเนี่ย ไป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 อย่ามาเกะกะไปไปไปจะเอาป้อมเว้ย ไปไปไปทำอะไรวะ มาดิ ยิงมัน เด็กๆเฮ้ยเหี้ย มึงลัง มึงลังอะเราอะพวกเราอะ อ่าช่วยกันตีได้เอาเฮ้ยมาดิมาดิตัว damage มาแล้วมาแล้วมันมากันแล้วมันจะมากันแล้วมันจะมากันแล้ว มันจะมากันแล้วมันจะมากันแล้ว เร็ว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 จะมืดเอาแล้วโดนแล้ว ทำอะไรจ้า ทำอะไรอะจ๊ะทำอะไรอะจ๊ะ ทำอะไรอะจ๊ะทำอะไรอะจ๊ะ เอาเอาเอามาห้าวห้าวอะไรอะมาดิมาดิอะไรอะอะไรอะไปออกไป เอาป้อมเว้ย ดีมากเด็กๆทำงานดี ป้อมเว้ยอะไรอะเข้ามาทำไมอะ เข้ามา มาดิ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  มาดิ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 ครับ โอ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย ทำอะไรทำอะไรโอ้โหยับ มาดิมาดิมาดิ เอายาโอให้หน่อยดิเอายาโออยากได้ยาโอ เอายาโอเอ้าจบแล้วเหรอใครจบวะ อันนี้ให้ใครดีวะเนี่ยให้โซลกาครับผมนี่นอนคนนี้คนอื่นไม่เท่าไหร่ นาตาก็เล่นไม่ไหวเลยครับตอนนี้ ผมอ้าว เป็นไงเป็นไงโอ้ตอนนี้ยาโอะเล่นดีครับยาโอะเล่นดีจริงตอนนี้ยาโอะเล่นดีครับแต่ว่ามันโดนแก๊งครับผมแก๊งมันบ่อยแล้วมันก็ไม่เกิดครับความพิ้วนี่ผมเห็นเลยโอเคครับแต่ใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับไปดูวันพรุ่งนี้ครับว่าเกมสองเราจะชนะหรือเปล่าไปผมครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ